Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้วก็วันอาทิตย์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sunday Reflection หรือสะท้อนคิดวันอาทิตย์นะเช่นเคยครับทุกวันอาทิตย์เราก็จะมี สอง ส่วนหลักๆนะครับ ก็ส่วนแรกก็คือการอัปเดต Personal โอ เค อาร์ ก็คือการ การทำเป้าหมายส่วนบุคคลของผมเองนะครับ แต่เหตุผลที่ผมมาอัปเดตเนี่ยก็เผื่อจะ กระตุ้นให้กับหลายๆท่านที่สนใจอยากที่จะตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตเนี่ยจะได้เห็นระบบหรือว่าวิธีการนะครับ แล้วผมก็ได้รับ feedback มาว่าหลายๆท่านทำแล้วก็รู้สึกว่ามันก้าวหน้าไปได้ด้วยดี จะมาย้ำเตือนนะตอนนี้เนี่ย ผมยังมีความรู้สึกว่าเพิ่งผ่านปีใหม่ไปไม่นานจริงๆจะครึ่งปีแล้วนะนี่คือจะจบไตรมาสที่สองแล้วนะครับ สัปดาห์หน้าก็ก็ครบไตรมาสที่สองก็คงมาอัปเดตเรื่องของเป้าหมายรายไตรมาสอีกทีหนึ่งนะแต่วันนี้รับอัปเดตรายสัปดาห์กันก่อนนะ Objective ที่ หนึ่ง เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง Key Result หนึ่งจุดหนึ่ง อ่านหนังสือสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่สองเนี่ยให้ได้ หกสิบ เล่ม อันนี้ทะลุไปตั้งแต่ week ที่ ห้า แล้ว week ที่ ห้า ของไตรมาสนี้นะครับ สัปดาห์ที่ ห้า ตอนนี้กดไป แปดสิบห้า เล่มแล้วนะครับ ช่วงต้องบอกว่าช่วงปิดเทอมเนี่ยมีเวลาอ่านหนังสือเยอะหน่อยนะครับ ก็ตามเก็บหนังสือในกองดอง แต่แต่ผมต้องบอกว่าแบบนี้ฮะ ตอนนี้ถอดใจแล้วว่าผมไม่มีวันเคลียร์กองดองได้หรอก แต่ก่อนเคยคิดในใจนะว่า เอ๊ะจริงกองดองเรามีมีประมาณร้อยเล่มเนี่ย เราอ่านหนังสือประมาณ ปีละหนึ่งร้อยห้าสิบเล่มเนี่ยกองดองน่าจะเคลียร์ได้ แต่ผมเข้าใจตัวเองแล้วว่าทำไมเคลียร์ไม่ได้ เพราะว่าผมซื้อเข้ามาเยอะฮะ เดินเดินร้านหนังสือตอนนี้ประมาณวันเว้นวันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดินทีไรก็จะติดไม้ติดมือมาเล่มสองเล่มเล่มสองเล่มมันนั้นไม่มีทางกองดองไม่มีทางหายนะอันนี้อันนี้ทำใจไปแล้วล่วงหน้านะครับ ก็ไม่เป็นไรฮะการอ่านหนังสือทั้งหมดทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ยอ่านไปได้แล้ว แปดสิบห้า เล่มก็สบายๆนะครับ Key Result หนึ่งจุดสอง อ่านหนังสือภาษาอังกฤษจบสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่สองเนี่ยยี่สิบหก เล่ม สัปดาห์ที่ผ่านมาอ่านจบไปอีกเล่มนึงนะครับเป็น ยี่สิบสาม ผมว่าไม่ถึง ยี่สิบหก เก่งๆสุดๆเนี่ยนน่าจะได้อีกเล่มเดียวนะครับเหลือเวลาอีกประมาณสัก ห้า วันเนี่ยเล่มเดียวก็ก็เหนื่อยละคิดว่าไม่ถึงด้วยแต่แต่ได้อีกเล่มหนึ่งก็น่าจะดีใจ แต่ตอนนี้ก็ได้ยี่สิบสามก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะ Key Result หนึ่งจุดสาม ส่งบทความไปวารสารหนึ่งบทความ อันนี้ก็ยอมรับเลยว่ายังไม่ได้ส่ง สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้เกี่ยวกับงานวิจัยคือผมโดนงานแทรกสองงานนะครับ งานแรกก็คือบทความวิจัยที่ส่งไปแล้วเขากลับมาให้แก้นี่แก้ไปได้นิดนึงยังแก้ไม่เสร็จเลย แล้วก็มีงานนักศึกษาปริญญาเอกที่เขาส่งบทความกัน แล้ว นักศึกษาปริญญาเอกของผมเนี่ยกำลังจะจบในปีนี้ทั้งคู่เนี่ยก็จะส่งบทความไปตีพิมพ์เนี่ยมี สี่ บทความฮะที่ผมกำลังต้องต้องช่วยอ่านนะครับ ช่วยดูด้วยนะครับ ก็ก็คงไม่ได้ส่งบทความตัวเอง เพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าไตรมาสที่ สาม ก็จะจะตั้งเป้าหมายอันนี้ไว้อีกนะ Objective ที่ สอง แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้น Key Result สองจุดหนึ่ง ออกหนังสือ สอง เล่ม อันนี้ก็ออกมาได้เล่มเดียวนะครับ ผู้ประกอบการวันหยุดหรือ Weekend Entrepreneur แล้วก็คิดว่าไตรมาสนี้ก็เหลือแค่ ห้า วันเนี่ย ก็คง หนึ่ง เล่มแน่ๆนะครับ Tentative คือไตรมาสหน้าน่าจะมีอีก หนึ่งถึงสอง เล่มนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปตั้งเป้าหมายอีกทีหนึ่งในไตรมาสหน้านะครับ Key Result สองจุดสอง มีคนฟังพอดแคสต์ สองหมื่น ดาวน์โหลดต่อวัน ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบแปด ค่อยๆ ขยับขึ้นมาตั้งแต่ week ที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนี่ค่อยๆขึ้นแต่ขึ้นไม่เยอะนะ ก็ต้องขอบคุณทุกครั้งนะครับ ที่ท่านกรุณารับฟังแล้วก็ติดตามนะครับ ต้องดีใจอ่ะจริงๆจำนวนมันเป็นเรื่องนึงนะ แต่ว่าหลายๆคนก็กรุณาส่งข้อความมาว่า บทความพอดแคสต์ตอนนั้นตอนนี้เนี่ยช่วยเขาไว้ได้ หรือว่าทำให้เขามีความสุขทำให้เขาปลดล็อกหรืออะไรแบบนี้ก็ดีใจนะ Key Result เอ่อ สองจุดสาม มีองค์กรเข้าร่วม โอ เค อาร์ Consulting Project หก องค์กร ตอนนี้อยู่ที่ สี่ องค์กร แล้วก็กำลังสรุปผมว่าวันจันทร์นี้เนี่ยน่าจะ confirm ได้ว่าจะเป็น ห้า หรือเปล่านะครับ ก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้ก็คิดว่าโอเคละ เราเริ่มต้นได้แล้ว ผมผมนัด Kick Off Meeting ไว้สัปดาห์หน้าแล้วล่ะครับ ก็หลังจากนั้นก็คงไม่ได้ไม่ได้เปิดรับเพิ่มนะครับ Objective ที่ สาม มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีนะครับ Key Result สามจุดหนึ่ง วิ่งสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ สอง หกร้อย กิโลเมตร ตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปดจุดสอง เรียกว่าห่างไกลห่างไกลจาก หกร้อย มากมายนักนะครับ ก็อันนี้ยอมรับจริงๆว่าหลังระยะหลังๆก็ไม่ได้วิ่งเป็นเรื่องเป็นราวนะ พยายามจะแบบ keep ออกกำลังกายอยู่บ้างอะแต่ว่าก็ก็ทำไม่ได้เข้มข้นอย่างที่เป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้ แต่ว่าก็ยังคงตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวเราไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ถือว่าเป็นเป็นเครื่องเตือนใจเราว่าเออเราเราควรจะต้องวิ่งมากกว่านี้นะอะไรเงี้ยนะ Key Result สามจุดสอง น้ำหนักตัว เจ็ดสิบเก้า กิโลกรัม ตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดหก อันนี้ก็ลดลงมาจาก week ที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ย week นี้ week ที่ สิบสอง นะ ก็ลดลงมาอย่างต่อเนื่องแต่ไม่เยอะนะ ยังยังคิดว่าคงไม่ถึงเลข เจ็ดสิบเก้า แน่ๆ คิดว่านะครับ แต่ว่าอยากจะกดไปถึงเลข แปดสิบ นะ เดี๋ยวลองดูว่าทำได้ไหมนะครับ อย่างที่ผมบอกความท้าทายผมผมยังกินทุเรียนอยู่เลยนะ ตอนนี้ชอบชอบทุเรียน แต่ว่าทุเรียนก็เป็นตัว ตัวทำให้อ้วนระดับหนึ่งนะครับ Key Result สามจุดสาม อยู่กับครอบครัวสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ สอง ครบ ห้าสิบ วัน อันนี้ครบไปตั้งแต่ week ที่ เก้า ของไตรมาสนี้แล้ว ตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบแปด วัน ก็ถือว่ายังคงรักษาระดับได้ดีนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ Personal โอ เค อาร์ ซึ่งผมก็ ทำมาก็จะเห็นว่าบางอย่างก็ก้าวหน้า บางอย่างก็ช้าหน่อย บางอย่างก็ดูห่างไกลนะ แต่ว่าก็ยังทำอยู่ ผมว่าประเด็นมันคือไม่ใช่ว่าถึงหรือไม่ถึงหรอก ประเด็นมันคือมันทำให้เราได้ทำนั่นแหละ เป้าหมายเนี่ยมันตั้งไว้ทำให้เราได้ทำนะครับ มันไม่ได้ตั้งไว้เพื่อจะต้องถึงทุกข้อนะ ถ้าอันไหนรู้สึกว่ามันช้าเราก็จะได้เร่งได้ เราก็จะได้เรียนรู้ว่าเอ้ย อันนี้อย่างน้ำหนักเนี้ยมันขึ้นแล้วนะ ผมก็มีครั้งหนึ่งในในช่วง week กี่ week ไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วไม่ได้เปิดอีกทีก็ได้ ไม่ไม่กี่ week ที่ผ่านมาเนี่ย มันขึ้นไปเลขเลขแปดสิบสองเลยครับ week ที่ week ที่สิบอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวนะแปดสิบสองนี่มันมันหนักไปนะนะครับก็ก็จะรู้ตัวนะครับ โอเค part ที่สอง Sunday Reflection ก็คือสะท้อนคิดนะเรื่องราวที่จะมาสะท้อนคิดเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมามีหลายเรื่องที่ได้ทำนะแล้วก็ก็เอามาเล่าให้ฟังด้วย แล้วก็เอามาสะท้อนคิดด้วยอย่างแรกนะ สัปดาห์วันสัปดาห์ก่อนนะครับ เข้าใจว่าน่าจะวันอาทิตย์เนี่ยหรือวันเสาร์เนี่ยผมได้ไปเรียนนะครับคอร์สการเขียนกับคุณโตมรสุขปรีชา ก็ต้องเรียกว่าคุณโตมรเนี่ยเป็นนักเขียนอีกคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังในประเทศไทยเลยนะครับ ก็ได้เคยอ่านงานเขียนของคุณโตมรนะครับ อ่านงานหนังสือคุณโตมรอยู่บ้างนะครับ แล้วก็พี่แหม่มนะครับวิรพรนิติประภาเนี่ยที่ผมเคยไปเรียนงานเขียนกับพี่แหม่ม พี่แหม่มนี่ก็เป็นนักเขียน Double C Write สองสมัยนะครับ เป็นผู้หญิงคนแรกและคนเดียวนะที่ได้ Double C Write เขียนนิยายนะครับ ก็พี่แหม่มก็เลยจัดคอร์ส แต่ต้องบอกว่าคอร์สเนี้ยตอนแรกพี่แหม่มจัดเสร็จปุ๊บเนี่ยวันมันตรงกับผมเดินทางไปต่างประเทศพอดีก็เลยไม่ได้มีโอกาสไปไปเเข้าเรียนนะครับ แต่ด้วยความโชคดีเนี่ยตอนช่วงที่ผมไปต่างประเทศเนี่ยพี่แหม่มก็กรุณา inbox มา เพราะว่าตอนนั้นผมไปคอมเมนต์ไว้นะที่พี่แหม่มบอกว่าเออเปิดคอร์สคุณโตมรสุขปรีชานะ แล้วผมก็ไปคอมเมนต์บอกเสียดายจัง ผมไปต่างประเทศนะครับพอช่วงผมไปตอนนั้นไปญี่ปุ่นจำได้นะเพิ่งถึงญี่ปุ่นเลยเนี่ยพี่แหม่ม inbox มาหาบอกว่าอาจารย์อาจารย์สนใจจะเรียนไหมเพราะว่าคลาสเลื่อนนะครับคุณโตมรไม่สบายนะที่โชคดีคือโชคดีของผมนะแต่ไม่ใช่โชคดีของคุณโตมรนะคุณโตมรไม่สบายพอดีก็เลยต้องเลื่อนคลาสก็ตอบรับทันทีว่าไปนะครับแล้วก็ชวนน้องชายไปด้วย ก็เลยได้มีโอกาส แล้วก็ตอนที่ไปเนี่ยก็จัดที่คุณพี่แหม่มเนี่ยเขียนโพสต์อีกโพสต์หนึ่งอันนี้ไม่ได้ inbox มาเขียนโพสต์อีกโพสต์หนึ่งว่า ใครมีสถานที่แนะนำบ้างนะครับ จะมีคนเรียนประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนอะไรเงี้ยผมก็เลยแนะนำที่ Crazy Cafe ไปเพราะว่าผมเคยจัด book club อยู่ตลอดนะครับ บอกพี่แหม่มลองคุยดูนะ พี่แหม่มก็เลยไปคุยแล้วก็บอกว่าเนี่ยก็จัดที่ Crazy Cafe เนี่ยแหละนะครับ ก็เลยโอกาสดีพอดีจังหวะดีก็เลยไปกับน้องชาย ก็ต้องเรียกว่าประทับใจนะ เป็นคอร์สที่คุณโตมรสอนตั้งแต่เช้าแล้วก็บ่ายเลยทั้งวันเนี่ย ก็ได้ไอเดียดีๆเยอะแยะนะครับ ในเกี่ยวเกี่ยวข้องกับการการเขียนนะเราแค่เอาตรงๆนะ ผมแค่ไปเจอพี่แหม่มกับคุณโตมรผมก็ผมก็ happy ละก็เอาหนังสือไปขอลายเซ็นไปถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ ไปเรียนรู้เทคนิคการเขียน เอ่อ เรื่องเรื่องการเขียนเนี่ยก็เอาเป็นว่าสรุปสั้นๆแล้วกันนะ เพราะว่าอยากที่จะมาสะท้อนคิดมากกว่าที่จะมาพูดถึง detail ของหลักสูตรหรือหรือคอร์สนะ คือ คือมันไม่ใช่แค่ how อ่ะ คุณโตมอนบอกว่าส่วนใหญ่คนจะมาเรียนเนี่ยจะจะเรียน how อย่างเดียว จะเขียนยังไงเปิดด้วยประโยคไหน ซึ่งก็บอกว่ามันมันไม่เป็นธรรมชาติหรอก ถ้าเกิดเราจะมาแบบ แบบ ประโยคนี้ต้องเปิดแบบนี้อะไรเงี้ย เทคนิคนี้เอาไปใช้อะไรเงี้ยบอกไม่ใช่หรอก มันต้องแบบว่าเราคือใครก่อน ผมประทับใจอันเนี้ย จริงๆสอนคล้ายๆพี่แหม่มเลยนะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วก็มาคนละสายนะ พี่แหม่มก็เป็นสายนิยาย คุณโตมอนก็สายแนว non-fiction มากกว่าเนี่ย ก็คือไม่ใช่นิยาย เท่าเท่าที่ผมอ่านงานคุณโตมอนนะครับ อาจจะมีเรื่องสั้นเรื่องสั้นด้วย แต่ว่าเท่าที่ผมอ่านงานก็อ่านแล้วเพลินเนี่ย แต่จะบอกว่ามันคือต้องรู้ตัวตนเราอะ ว่าทำไมเราถึงเขียนนะ เราเราคือใครแบบไหน pain point คืออะไรแบบนี้ ผมว่าอันนี้เจ๋งนะครับ ก็เรียนแล้วแล้วก็ ก็ได้อะไรไปเยอะเลย ได้แรงบันดาลใจได้เทคนิคได้อะไรไปเพียบเลยนะ แต่กำลังจะบอกว่าจุดเล็กๆที่มันมันมันเริ่มต้นจากการที่ไปเรียนการเขียน เพราะว่าผมชอบเขียนเนี่ยนะ มันนำไปสู่อีกจุดหนึ่งฮะ พอไปเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ย ความทรงจำเดิมกลับมา <laughs> เหมือนกับเหมือนกับแฟนเก่าเลยเนาะ คืองี้ คือก่อนที่จะ มีช่วงโควิดที่หยุดไปประมาณ สองสาม ปีเนี่ย ผมเคยจัด book club ที่ เค ซี Cafe ทุกเดือนนะฮะ แล้วแล้วพอช่วงโควิดไปก็ไม่ได้จัด เพราะว่ามันปิดร้านก็ปิดอย่างเงี้ย ผมก็มาจัดออนไลน์ แต่จัดออนไลน์จัดได้ สองสาม ครั้งก็รู้สึกว่าไม่ work มันไม่มีปฏิสัมพันธ์กัน พอมาที่ เค ซี Cafe ก็นึกถึงภาพว่า เออ เราเราน่าจะกลับมาจัดอีกครั้ง แต่คราวนี้เนี่ยผมเปลี่ยนโมเดลใหม่ เพราะว่าการจัดแต่ละครั้งแต่แต่ก่อนก่อนที่เป็นช่วงโควิดเนี่ยนะครับ มันจะจัดแบบจัดทีประชาสัมพันธ์ทีจัดที่ประชาสัมพันธ์ทีมันก็แล้วแต่จังหวะเนาะ จังหวะไหนผมมีเวลาประชาสัมพันธ์มากคนก็จะมาเข้าเยอะนะครับ จังหวะไหนยุ่งมากไม่ได้ประชาสัมพันธ์คนที่จะเข้าน้อยมันก็จะสวิงนะครับ แล้วอีกประการหนึ่งที่ผมพบว่าการจัดแบบนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยได้ connection เท่าไหร่ เพราะว่าบางคนก็มาครั้งนี้ครั้งหน้าก็ไม่ได้มา เขาอาจจะไม่เห็น Facebook ผมโพสต์อะไรเงี้ย เอ่อ มันก็เลยไม่ค่อยได้รู้จักกันนะ มันก็มาแบบเจอกันแค่ สาม ชั่วโมงแล้วก็แยกย้ายกัน ผมก็เลยมีมีความคิดขึ้นมาว่า เฮ้ย คราวนี้ผมจะจัด book club แบบแบบเจอกันทุกทุกเดือนเนี่ย แต่ว่าเป็นคนกลุ่มเดิมอะ เปิดรับจำนวนจำกัดเลยเนี่ย เป็นคนกลุ่มเดิมเลย แล้วก็ แล้วก็มาเจอกันสมมติตอนนี้คิดไว้ว่าคือคือหกครั้งในครึ่งหลังของปีนี้เรามีวันให้ชัดเจนว่าวันไหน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 บ้างนะครับ ที่จะมาเจอกันในใน book club ก็พอคิดเสร็จปุ๊บในวันรุ่งขึ้นผมก็เขียน inbox หรือหรืออีก สองสาม วันเนี่ยก็ inbox ไปหาคุณเควิน คุณเควินก็เป็นเจ้าของ เค ซี Cafe เนี่ยบอกว่าผมอยากจัด book club คุณเควินก็คิดว่าเหมือนเดิมนะ ผมบอกไม่ผมจะเปลี่ยนโมเดลใหม่ แล้วผมก็บอกว่าวันพวกนี้ผมล็อกไว้ละ มันเป็นวันที่ผมว่าง แต่ผมก็บอกว่าแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะ ว่าจะมีคนสนใจโมเดลนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับแน่นอนมีค่าใช้จ่ายเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ร้านกาแฟเขาฟรีๆนะครับกิจกรรมที่ผมกะว่าจะมีก็คือกิจกรรมที่เราจะเอาหนังสือที่เราอ่านกันอะในแต่ละเดือนเนี่ยเอามาแลกเปลี่ยนกันมาพูดคุยกันแบบแบบ สบายๆอ่ะไม่ได้มีอะไรมากมายนะไม่ใช่เลคเชอร์ไม่ใช่อะไรนะมานั่งเฮ้ยใครอ่านอะไรกันมาบ้างแล้วแบบหนังสือมันแบบมันเจ๋งไหมมันดีไหมอะไรเงี้ยนะกับอีกกิจกรรมนึงผมก็คิดว่าผมจะเชิญนักเขียน ที่เขาออกหนังสือหรือหรือมีหนังสือเนี่ยแล้วก็มาชวนเขาคุยนะครับแล้วก็จะมีหนังสือแจกด้วยก็คือเอาหนังสือของนักเขียนเนี่ยแหละมาแจกวันวันที่เชิญนักนักเขียนท่านนั้นมานะแจกแล้วเผื่อใครจะไปขอลายเซ็นนักเขียนก็จะได้ไปขออะไรเงี้ย ก็กล่าวว่ากิจกรรมเป็นแบบนี้แต่ว่า ก็ประวัติพรั่นพรึงเหมือนกันว่าจะมีคนสนใจแค่ไหนเพราะว่าถ้าคนสนใจหลักหน่วยเนี่ยผมเชิญนักเขียนผมว่าผมเกรงใจเขาอะคือมาปุ๊บมีคนฟังอยู่ห้าคนเงี้ยผมว่า มันมันลำบากอะผมก็คิดว่าถ้างั้นก็อาจจะยังยังไม่จัดในรูปแบบนี้นะครับ คงคงไม่จัดฮะพูดง่ายๆนะครับถ้าคนน้อย เอ่อเมื่อวานเลยเลยโปรโมทลงไปนะครับในในเอ่อเพจ Nopadol's Story นะครับปรากฏว่ามีคนสนใจ มากพอสมควร ผมกะว่าจะจะจะอยากให้ไม่เกิน สามสิบ คนนะตอนนี้เนี่ยนะเวลาที่ผมจัดอยู่ตอนนี้เนี่ยเข้ามาสมัครแล้วเนี่ยเปิดไปมันไปประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยประมาณ ยี่สิบสาม คนนะครับก็เอาเป็นว่า ประชาสัมพันธ์คงครั้งเดียวแหละเพราะว่าถ้าถ้ามันเต็มแล้วผมก็คงจะไม่ประชาสัมพันธ์อะไรอีกนะครับคิดว่าเอ่อ เร็วๆนี้น่าจะเต็มน่าจะครบ สามสิบ คนผมก็บอกว่า ก็ก็อยากให้มันอยู่ประมาณนี้เพราะว่า เราจะคุยกันได้ จะเรียกว่าอะไรนะได้ได้ ครบถ้วนทั่วถึงอะนะครับแล้วก็เอ่อมันจะเป็นสมาชิกกันไปตลอดนะครับจนถึงปลายปีนะครับปลายปีไม่ได้ว่าเปิดเป็นครั้งครั้งอีกนะพอถึงปลายปีเสร็จปุ๊บผมจะ ขอถาม สามสิบ ท่านนี้ว่าปีหน้าจะต่ออายุสมาชิกหรือเปล่าเป็นบุ๊คคลับนะครับเพราะว่ากิจกรรมแบบนี้จะจัดทั้งปีแหละจะต่อไหมถ้าใครไม่สะดวกไม่ต่อเนี่ยเราก็จะเปิดรับเพิ่มสมมุติว่ามีคนไม่ต่ออยู่สามคนเราก็จะเปิดรับใหม่สามคนเท่านั้นเองนะครับส่วนคนเดิมก็จะอยู่ด้วยกันไปตลอดนะก็ผมคิดว่าแบบนี้น่าจะดีในแง่ที่ว่าเราเราจะรู้จักมักคุ้นกันทีเดียวเพราะเราเจอกันเดือนละครั้งเลยนะครับอันนี้ก็เป็นโครงการที่ผมผมเพิ่งทำและเพิ่งเปิดเลยนะครับถ้าใครฟังผมตอนนี้รีบเข้าไปนิดนึงเพราะว่าถ้ามันเกินมากเนี่ยก็ก็คง คงไม่ได้ผมผมใช้หลัก first come first serve นะก็คือใครมาก่อนก็ขออนุญาตเชิญก่อนแต่ว่าเดี๋ยวเชิญไปแล้วบางคนอาจจะเปลี่ยนใจก็อาจจะรับไล่ไปเรื่อยๆส่วนคนที่อาจจะมาทีหลังๆเนี่ยอาจจะต้องต้อง ขออภัยนิดนึงแล้วกันเพราะว่าไม่ได้สามารถรับแบบโอ้เป็นร้อยได้อะไรเงี้ยมันมันมันเป็นร้อยมันก็พูดคุยกันลำบากอะนะครับ เขาคิดว่า สามสิบ บวกลบมาเต็มที่ไม่เกิน สี่สิบ อ่ะยกยก เผื่อเผื่อมีคือแบบอ่ะเดี๋ยวจะบอกว่าต้อง สามสิบ เป๊ะเผื่อจะแบบเลยมา สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ก็คงหยวนหยวนน่ะเพราะเกรงสงสารเขาว่าแหมอีกคนนึงรับไม่ได้เลยเหรออะไรเงี้ย นะครับ โอเค เรื่องสุดท้ายที่วันนี้อยากจะมาแชร์คือเมื่อเช้าเพิ่งทำเลยเมื่อเช้าเพิ่งทำเลยคือ คือผมเนี่ยเป็นคนเขียน gratitude journal หรือหรือบันทึกการขอบคุณเนี่ยมาทุกวันเป็นระยะเวลา สอง ปีเต็มแล้ว เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ครบ สอง ปีพอดีนะครับ แล้วส่วนตัวเนี่ยผมมาสังเกตจริงๆมาสังเกตปีที่ สอง ด้วยซ้ำนะปีแรกๆก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกไม่เคยมาสังเกตตัวเอง แต่ว่า สังเกตตัวเองว่าเฮ้ย หลังๆเนี่ยเราเรามีความสุขได้ง่ายขึ้น ในทางกลับกันเนี่ยเรื่องที่มันมากระทบจิตใจเราเนี่ยเราเหมือนเราเข้มแข็งขึ้นน่ะคือมีความทุกข์ยากขึ้นเออพูดแบบนี้แล้วกัน เรามองข้ามอุปสรรคหรือข้ามความทุกข์ ไป ได้พอเยอะพอควรเลยอะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันด้วยเหตุผลใดนะ แต่ว่าส่วนหนึ่งที่ผมอยากให้เครดิตคือผมว่า เป็นเพราะว่าผมเขียนขอบคุณ เขียน gratitude journal แล้วถ้าเกิดใครฟัง Nopadol's Story เนี่ย ท่านจะได้ยินผมพูดเรื่องนี้บ่อยมากนะครับ คราวนี้ หลายคนเขา feedback มาบอกว่ามันช่วยได้จริงๆ ขอบคุณอาจารย์มากเลย ซึ่งผมก็ดีใจ ผมอ่านหนังสือมาเยอะนะ หลายเล่มนะ พวกพัฒนาตัวเองเนี่ยจะมักจะเขียนเรื่องของเกี่ยวกับการขอบคุณอยู่เสมอ แล้วก็มีงานวิจัยเยอะแยะมากมายเลยครับ ที่ confirm ว่าขอบคุณเนี่ยมันทำให้เรามีความสุขได้จริงๆนะครับ บอกคนรอบตัวไปหมด บอกคนฟังพอดแคสต์ไปหมดนะครับ วันนี้เลยคิดว่าเออแต่บางทีเนี่ยจะให้เขียนบางบางคนก็ไม่รู้นะ มันอาจจะแบบ ไม่มีสมุดไม่มีอะไร <laughs> คือคือบางทีก็ไม่รู้จะ ทำไมนะ คือเขาก็อาจจะยังไม่พร้อมที่จะเขียนอะไรเงี้ย ผมเลยเลยเปิดอีกช่องทางหนึ่ง ไม่รู้มันจะ work เหมือนกันหรือเปล่านะ แต่ว่าผมเลยเปิดกลุ่มชื่อ gratitude G R A T I T U D E gratitude ชื่อนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นลิงก์เนี่ยก็คือเข้าไป facebook dot com แล้วก็ group แล้วก็ gratitude everyday นะครับ อันนี้คือคือลิงก์นะ ลอง search ดูแต่ search gratitude ผมว่าก็น่าจะพอเจอแหละนะครับ คือเป็น open open group open group นะ เป็นกลุ่มที่ผมอยากที่จะแชร์ ให้ให้แต่ละคนเข้ามาเนี่ย แชร์เรื่องราวดีๆของของแต่ละคนน่ะ ที่ท่านสะดวกจะแชร์นะ ก็ก็เข้ามาแล้วก็ อยากขอบคุณวันนี้อยากขอบคุณอะไร อยากขอบคุณเรื่องไหน อยากขอบคุณแบบไหนเนี่ยเอากันได้เต็มที่เลยฮะแต่ขอของ่ายๆนะไม่ไม่ขายของไม่แบบกลับมาแบบเออเราเอาของมาแปะขายนั้นขออนุญาตไม่ไม่เราไม่อยากให้กลุ่มมันเลอะเทอะเป็นแบบนั้นนะครับ ไม่เอาแบบการเมืองการเมืองอะไรเงี้ยถ้าท่านอยากจะไปลุยการเมืองกันก็มีกลุ่มเยอะแยะครับที่ที่ตอบโจทย์ท่านนะครับ ไม่เอาแบบคำด่าคำบนเราเราอยากที่จะมาขอบคุณสิ่งดีๆมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามาได้นะครับกลุ่มชื่อ gratitude G R A T I T U D E นะครับเปิดเมื่อเช้านี้ตอนนี้มีสมาชิกอยู่ หนึ่งร้อยสิบสี่ คนละ แล้วก็มีคนถ่ายรูปลูกรูปสุนัข ขอบคุณที่ได้ดื่มน้ำเย็นๆ ขอบคุณที่ ได้ปลูกต้นไม้ได้อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันดีต่อใจนะผมผมอ่านโพสต์ในกลุ่มผมก็รู้สึก happy ผมว่าคนอื่นอ่านเรื่องดีๆเรื่องที่คนอื่นขอบคุณ เรื่องราวต่างๆเนี่ยเราไปคอมเมนต์ได้นะพูดคุยกันได้แต่ว่าขอเป็นเชิงบวกก็แล้วกันนะครับอย่าอย่าเป็นแบบ เชิงลบอ่ะเชิงลบก็อาจจะขออนุญาตลบโพสต์หรือไม่ก็ถ้าทำบ่อยๆก็อาจจะขออนุญาตแบนจากกลุ่มเพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่กลุ่มที่เหมาะกับท่านนะครับ เพื่อเป็นอีกช่องทางนึงผมมองว่าหลายคนเนี่ยอาจจะจะเรียกว่าอะไรอะ เล่น Facebook นู่นนี่นั่นไปเรื่อยเปื่อยจะให้มานั่งเขียน gratitude ขอบคุณสามข้อก่อนนอนก็อาจจะยังไม่ไม่ลืมมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยแต่เนี้ยพอเขียนเสร็จปุ๊บเอ้ยเห็นเพื่อนๆเขาเขียนกันเราเข้าไปขอบคุณบ้าง ผมว่ามันก็น่าจะดีขอบคุณหมายถึงขอบเรื่องของตัวเราเองเอาโพสต์เอาภาพมาลงอะไรเงี้ย ก็ เอามาแชร์ด้วยฮะเผื่อจะเป็นอีกอีกหนึ่งช่องทางนะครับ โอเคครับวันนี้คงประมาณนี้นะครับที่ผมตกผลึกมาในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็อดไม่ได้เนาะก็ขอบคุณนะครับที่ท่านกรุณารับฟังนะครับก็เป็นสิ่งดีๆสิ่งหนึ่งผมเขียนเกือบทุกวันเลยรู้ป่ะขอบคุณที่ผมได้มีโอกาสจัดพอดแคสต์เนี่ยเป็นเป็นแบบเกือบจะตัวยืนพื้นเลยแหละเพราะว่ามันเป็นสิ่งดีๆจริงๆในแต่ละวันที่เกิดขึ้นนะไอ้เรื่องเรื่องขอบคุณนี่ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องแบบโอ้ยได้ได้ รับโปรโมทเป็น ซี อี โอ ได้รางวัลยิ่งใหญ่เลยไม่ไม่จำเป็นนะเรื่องปกติธรรมดาที่คุณทำแล้วรู้สึกดีต่อใจคุณขอบคุณได้หมดนะครับโอเคครับแล้วเราพบกันในสดถัดไปครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.